ตอนนี้เรามาดูเจ้าหน้าที่ ติดธงชาติที่เข้าแข่งขัน วอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า นะครับ ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับ ทั้งหมด สามสิบสอง ทีมนะครับ รถบัสที่รอก็รอนักกีฬานะครับ ตอนนี้กำลังซ้อมอยู่ข้างในนะครับอินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับ คราวนี้รอบสอง สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ แข่งกันเหลือ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ ที่สนามกีฬาอินดอร์สเตเดียมหัวหมากนี้นะครับ เย็นนี้ไทยปะทะญี่ปุ่นนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ